สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเรา จะพาทุกคนไปสู่โลกแห่งความเร็ว ที่เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่น จนหัวใจเต้นตามจังหวะ ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงฟอร์มูล่าวันอาเซอร์ไบจานกลางปรี ที่บากู สนามที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุเดือด คาดเดาได้ได้ และมักจะมีดราม่าเกิดขึ้นแทบทุกครั้ง และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันกับ ห้า ประเด็นใหญ่ที่คุณต้องจับตามองก่อนแข่งบากู ซึ่งแต่ละเรื่องบอกเลยว่าเดือดแน่นอน ประเด็นที่ หนึ่ง Red Bull ฟื้นจริง หรือแค่ภาพลวง หลังจากมอนซาที่ Max Verstappen กลับมาแบบเหนือชั้น หลายคนเริ่มถามว่า เฮ้ย Red Bull กลับมาแล้วจริง ๆ หรือเปล่า หรือแค่สนามมันเข้าทางรถเขาเฉยๆ มอนซาเป็นสนามที่ใช้สปีดปลายเยอะ รถที่วิ่งได้ใน low drag ยาวๆ ก็กินเรียบ และ Red Bull ก็ดูเหมือนจะได้เปรียบชัดเจน แต่คำถามคือ ในบากู ซึ่งเป็นสนาม street circuit ที่มีทั้งโค้งแคบ และเส้นตรงยาวกว่า สอง กิโลเมตร รถของ Red Bull จะยังแหลมคมเหมือนเดิมไหม ผมอยากถามผู้ฟังทุกคนเลยนะครับ คุณคิดว่า Max Verstappen จะปิดดีลอีกสนาม หรือว่ามันจะเป็นโอกาสให้ McLaren หรือ Ferrari แย่งชัย หลังจากมอนซาที่ Max ชนะแบบเหนือชั้น แน่นอนว่าทุกสายตาต่างจับจ้องว่าเขาจะยังคงเหนือกว่าใครในสนามถัดไปหรือไม่ บากูเป็นสนามที่ต้องใช้ทั้งสปีดปลายสูง และการควบคุมรถในโค้งแคบ ซึ่งเป็นสนาม street circuit ที่อันตรายที่สุดใน เอฟ วัน สนามนี้เคยสร้างดราม่าและเหตุการณ์ที่พลิกผันได้ทุกปี รถ Red Bull ของ Max แสดงให้เห็นว่ามีการปรับปรุงโครงสร้างและ downforce ให้เข้ากับสนามความเร็วสูงได้ดี แต่บากูมีทั้งโค้งแคบและผนังใกล้ตัวรถ การรักษาสมดุลระหว่างสปีดตรงยาว กับความมั่นใจในการเข้าโค้งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แม็กซ์ไม่ใช่แค่ขับเร็ว แต่เขาใช้เกมจิตวิทยาเหนือคู่แข่งได้ดี เขาจะกดดันใครสักคนบนเส้นตรง เพื่อต้องการให้เกิดความผิดพลาด นี่คือสไตล์ที่ทำให้แฟน ๆ ต้องลุ้นหัวใจเต้นแรงทุกครั้ง คุณคิดว่าแม็กซ์จะครองบากูได้เหมือนที่มอนซาหรือว่าใครจะเป็นคนทำลายสถิติของเขา ถ้า Red Bull และ Max เล่นเกม strategy ดุในสนาม คุณคิดว่า Ferrari หรือ McLaren จะมีโอกาสท้าชิงได้ไหม ประเด็นที่สอง McLaren กับเกม สอง นักสู้ในทีมเดียวกัน ใครจำมอนซาได้บ้างครับ ตอนนั้น McLaren สั่งให้ปริอาสตี้เปิดทางให้นอริส และนั่นแหละ จุดที่แฟนๆ เอฟ วัน ถกเถียงกันทั้งโลก ว่านี่มันยุติธรรมจริงเหรอ ลองนึกดูสิครับว่า คุณเป็นปีอาสตรีกำลังแข่งอยู่ดีๆ ทีมมาบอกว่าปล่อยให้เพื่อนร่วมทีมผ่านไปก่อนนะ มันสะเทือนใจขนาดไหน ใช่ครับปีอัสตี้วัยรุ่นคนนี้เขาเก็บอารมณ์ได้เก่งมาก ยอมรับคำสั่งทีมแบบไม่โวยวาย แต่ในใจลึกๆ เราว่าเขาคงไฟลุกแน่ ๆ และนี่คือจุดที่บากูจะทำให้ทุกอย่างมันแตกหักมากขึ้น เพราะบากูเป็นสนามที่โอกาสแซงมันเยอะมาก ทั้ง slipstream ยาว ทั้ง ดี อาร์ เอส Zone ใครเร็วกว่า ใครใจถึงกว่า ก็แซงได้ตรงๆ ไม่ต้องรอทีมสั่ง แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าทีม McLaren จะเลือกอะไร เล่นเกมทีมเพื่อคะแนนรวม หรือปล่อยนักขับสองคนกัดกัน และดูใครจะรอด บากูเป็นสนามที่มีทั้งเส้นตรงยาวและโค้งแคบ การแซงทำได้ง่ายขึ้นซึ่งหมายความว่านอริสและปิอาสตีอาจเจอกันตรงๆ แบบไม่มีทีมเข้ามากำกับ นี่คือโอกาสให้เราเห็นว่า ใครใจถึงกว่า ใครคุมสติได้ดีกว่า ปิอาสตีเองอาจรู้สึกถึงแรงกดดันภายในทีม เขาต้องตัดสินใจว่าเมื่อแซงคู่แข่งตรงๆ ควรคุมเกมของตัวเอง หรือเล่นตามสั่งทีม ซึ่งนี่คือการทดสอบทั้งทักษะและความเป็นผู้นำ McLaren ต้องวางแผนอย่างละเอียด จะสั่งทีมอย่างเข้มงวดเหมือนมอนซาหรือปล่อยให้นักแข่งสองคนสู้กันเอง ทุกการตัดสินใจใน pit strategy จะมีผลต่อผลการแข่งขันและ morale ของทีม ถ้าคุณเป็นหัวหน้าทีม McLaren จะเลือกทีมสั่งให้นักแข่งคนใดผ่านก่อน คุณคิดว่า บี เอส ที จะสามารถเอาชนะใจตัวเอง และทีมได้ไหม หรือนอริสจะยังครองหัวใจแฟน ๆ และทีม ประเด็นที่ สาม Yuki Tsunoda เวลาของเขากำลังหมดไปแล้ว นี่ครับประเด็นที่แฟน เอฟ วัน หลายคนพูดกันเยอะมาก ว่า Yuki Tsunoda อาจกำลังอยู่บนเส้นทางสุดท้ายใน เอฟ วัน ลองคิดดูครับ ใน สิบสี่ สนามที่ผ่านมา ตูนาดาเก็บได้แค่ เก้า คะแนน น้อยเกินไปสำหรับคนที่อยู่ในสังกัดเรดบูลซึ่งขึ้นชื่อว่าไม่เก่งจริง อยู่ได้ไม่นาน และยิ่งตอนนี้มีเด็กใหม่อย่างอีซักฮาดา และฮาวิดลินบราดที่กำลังไต่ขึ้นมา เส้นทางของยูกิก็เริ่มจะมืดลงทุกที ผมอยากถามผู้ฟังนะครับ คุณยังเชื่อว่าตูนาดาสมควรอยู่ต่อไหม หรือถึงเวลาที่เรดบูลต้องปล่อย แล้วดึงเลือดใหม่เข้ามาแทน บากูอาจจะเป็นสนามที่กำหนดอนาคตของเขาเลยก็ได้ ถ้าเขาไม่ทำอะไรให้โลกตะลึงในสัปดาห์นี้ บอกเลยว่าอนาคตอาจจะปิดตาย Yuki Tsunoda กำลังเผชิญแรงกดดันที่ไม่ธรรมดา คะแนนสะสมในปีนี้เพียง เก้า คะแนนจาก สิบสี่ สนาม ซึ่งน้อยเกินไปสำหรับนักแข่งในสังกัดเรดบูลที่ต้องมีผลงานสม่ำเสมอ บากูเป็นสนามที่ความเร็วสูง บวกโอกาสแซงเยอะ แต่ก็เสี่ยงต่อความผิดพลาดสูงเช่นกัน การรักษาสมดุลระหว่างความเร็วตรง และความมั่นใจในการเข้าโค้งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ตุนาดาต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี ต้องอ่านเกมคู่แข่งอย่างรวดเร็ว ต้องทำเวลาให้คุ้มค่าทุกเสี้ยววินาที บางปีที่ผ่านมา ตุนาด้ามักจะโดนแรงกดดันจากมือและทีมทำให้ต้องรีบตัดสินใจบนสนาม ซึ่งส่งผลต่อผลการแข่งขันโดยตรง การทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าทุกวินาทีของเขาในสนาม มีค่าชีวิตคือสิ่งที่จะสร้างความตื่นเต้น คุณคิดว่าตูนาด้าจะสามารถกลับมาทำผลงานโดดเด่นในบากูได้หรือไม่ ประเด็นที่ สี่ อันเดรีย คิมนี่ อันโตเนลลีกับแรงกดดันมหาศาล ใครที่ติดตาม Mercedes คงรู้ว่าเด็กมหัศจรรย์อย่างอันโตเนลลี่ยังหาฟอร์มที่สม่ำเสมอไม่เจอสักที ใช่ครับ เด็กอายุแค่นี้ถูกดันขึ้นมาแทนที่ฮามิลตัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ปัญหาคือ หลังการอัปเดตบางส่วนของรถ Mercedes กลับทำให้เขาเสียความมั่นใจในรถไปอีก แถมสื่อก็จ้องตลอดเวลา กดดันเขาแบบสุดๆ แต่การแข่งนอกยุโรป โดยเฉพาะที่บากู อาจจะเป็นรีเซ็ตที่อันโตเนลลี่ต้องการ ถ้าเขาทำผลงานดี มันอาจเป็นสัญญาณว่าเด็กคนนี้พร้อมแล้วที่จะรับแรงกดดันระดับโลก แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอันโตเนลลี่จะเป็น next superstar จริงไหม หรือว่า Mercedes ดันเร็วเกินไป Mercedes ปีนี้ยังคงอยู่ในช่วงปรับตัว หลังจากพบปัญหาเรื่องการจัดการรถและอัปเดตสเปคทำให้ทั้งรัสเซลและอันโตเนลลี่ต้องรับมือกับรถที่ไม่สมบูรณ์เต็มที่ หลังจากอัปเดตบางส่วน รถ Mercedes กลับทำให้handling ของอันโตเนลลี่และรัสเซลไม่นิ่งเหมือนเดิม ทีมจึงต้องปรับกลับไปใช้บางสเปคเดิมก่อนเมอัปเดต ซึ่งนี่เป็นสัญญาณว่าทีมยังไม่ลงตัว การเป็นนักแข่งดาวรุ่งในทีมใหญ่แบบ Mercedes ทำให้อันโตเนลลี่ต้องเจอกับความคาดหวังสูง ทั้งจากสื่อ ทีม และแฟนๆ บากูอาจเป็นโอกาสให้เขาแสดงว่าเด็กคนนี้พร้อมรับแรงกดดันระดับโลก Mercedes ต้องตัดสินใจเรื่อง pit strategy และการจัดลำดับนักแข่งให้เหมาะสมในสนามที่เสี่ยงสูง การวางแผนผิดเพียงเสี้ยววินาที ก็อาจทำให้โอกาสทำคะแนนสูญหายไป คุณคิดว่า Mercedes จะสามารถปรับตัวให้ทันบากู และฟื้นฟอร์มได้ไหม อันโตเนลลี่จะสามารถโชว์ความสามารถเต็มที่ และสร้างความมั่นใจให้ทีมได้ไหม ประเด็นที่ ห้า Ferrari จะกลับมาชนะได้ไหม แฟน Ferrari คงกลั้นหายใจทุกสนาม เพราะทั้งปีนี้ยังไม่ชนะสักครั้งเลย แต่บากูอาจจะเป็นสนามที่ทำให้เลอแคลร์กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง อย่าลืมนะครับว่าเลอแคลร์เคยได้โพลที่นี่ และมักจะทำผลงานดีในสนาม street circuit แบบนี้ แต่ปัญหาของ Ferrari คือ จังหวะ ไม่ว่าจะเป็นการวางกลยุทธ์ พลาดใน pit stop หรือแม้แต่ความเร็วที่ยังสู้เรดบูลหรือ McLaren ไม่ได้ในบางจังหวะ คำถามคือ ถ้าเลอแคลร์ได้ออกสตาร์ทแถวหน้าในบากู เขาจะรักษาไว้จนคว้าชัยได้หรือไม่ หรือจะกลายเป็นโอกาสที่พลาดไปอีกครั้งของเฟอร์รารี่ ปีนี้เฟอร์รารี่ยังไม่เคยชนะเลย และเลอแคลร์เองก็รู้ดีว่าทุกสนามคือการพิสูจน์ตัวเอง บากูเป็นหนึ่งในสนามที่เขามีประวัติผลงานดี เคยได้โพลและมักจะต่อสู้จนจบในตำแหน่งสูง บากูเป็น street circuit บวกเส้นตรงยาวทำให้เฟอร์รารี่สามารถใช้ความเร็วปลายและ ดี อาร์ เอส แซงคู่แข่งได้ แต่ปัญหาคือกลยุทธ์ pit stop และ Reliability ของรถบางช่วงยังไม่เสถียร เลอแคลร์ต้องพยายามเก็บแต้มเต็ม และทำให้แฟนๆเฟอร์รารี่เห็นว่าทีมยังมีความหวัง เขาต้องต่อสู้กับเรดบูลแมคลาเรนและความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากทีมเอง คุณคิดว่าเลอแคลร์จะคว้าโพลและชนะบากูได้ไหม หรือความกดดันและข้อผิดพลาดเล็กๆของเฟอร์รารี่จะทำให้โอกาสหลุดมืออีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือ ห้า ประเด็นใหญ่ที่เราจะได้เห็นความจริงในอาเซอร์ไบจานกลางปรี ที่บากู สนามแห่งดราม่า สนามแห่งความไม่แน่นอน และสนามที่ทำให้ เอฟ วัน ไม่มีใครคาดเดาได้ ผมอยากชวนทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับ คุณคิดว่าใครจะคว้าแชมป์บากู เรดบูลจะยืนหนึ่งอีกครั้ง หรือ McLaren จะปล่อยหมัดฮุกกลับมา หรือเฟอร์รารี่จะสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ เอฟ วัน ไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือสงครามจิตวิทยา คือเกมทีม และคือโชคชะตาที่เปลี่ยนแปลงได้ในพริบตาเดียว